สวัสดีครับ เจอกันอีกแล้ว วันนี้ผมจะมาสอนดาวน์โหลดตัวโปรแกรม auto post นะครับ โหลดเสร็จเราก็จะไปแตกไฟล์ แตกไฟล์เสร็จเราก็จะไปใส่ใน iMacro ของเราและใช้ทดลองโพสนะครับ เดี๋ยวคลิปนี้ขอเอาดาวน์โหลดกันแล้วกัน อันนี้คลิปเก่าผม มันบางคนยังมึนๆอยู่ไม่เข้าใจงงอยู่ ยังมาถามอยู่บอกว่ารอคลิปรอคลิปอะไร ผมก็ไม่เข้าใจเขา ครับ กดที่นี่ครับ กดดาวน์โหลด รูปนี้เลยกดมาเลย กดแล้วรอ 5 วิครับ โอเคเราก็รอ 5 วิตรงนี้ กดข้าม เน็ตช้านิดนึงวันนี้ แล้วก็ ตรงนี้เราก็กดดาวน์โหลดได้เลยนะครับ คือ ถ้ามันจะขึ้นให้ลงชื่อลงอะไรก็ตามอย่าไปสนเลยครับ กาทิ้งไป กดแค่ดาวน์โหลดตรงนี้พอ ไปเนี่ยขึ้นแบบเนี้ยอย่าสนเลยกาทิ้งเลย หาสมาชิกมัน ดาวน์โหลด โหลดเสร็จ ดาวน์โหลดเสร็จเนาะผมจะมาสอนแตกไฟล์นะครับ เลยแตกไฟล์ คลิกตรงนี้ก็ได้ หรือว่าจะไปหาที่ดาวน์โหลดก็ได้ แตกไฟล์ แยกไปที่ ส่วนผมไว้เดสก์ท็อปเลยครับ หน้าจอหาง่ายดี โอเค เสร็จแล้วเราก็กาทิ้งไป หน้านี้ก็กาทิ้งไปเลย ภาพจอ โอเค อยู่ไหนเอ่ย โปรแกรม auto post เดี๋ยวนะครับ อยู่นี่เอง นี่ ก็คลิกเข้าไป หลังจากที่เราติด iMacro แล้วนะครับ iMacro แตกไฟล์มาแล้วก็เจอนี้ครับ Data กลุ่ม Data Group แล้วก็ iMacro ตัวนี้ นี่ ตัวนี้คือตัวใช้งานของเราเลยนะครับ โอเคครับ หลังที่จากเราติดตั้งโปรแกรมเบราว์เซอร์ Firefox บวก iMacro ไปเรียบร้อยแล้วครับ คือมันจะได้ตัวนี้มานะครับ หาแป๊บหนึ่ง จะได้ iMacro ตัวนี้มา คือให้เรากลับไปหน้าเมื่อกี้ก่อน กลับไปที่ Data นะครับ แล้วก็ copy ตรง 500 FB มาครับ เอามาไว้ ตรงนี้ หาเขาว่า iMacro นะครับ หาไฟล์ โอเค iMacro แล้วก็มาดูว่า Data อยู่ไหนอ๋อ Data ตรงนี้ นี่ อันนี้ผมก็วางแล้วครับ อันนี้อันเก่าของผม ผมทำเรียบร้อยแล้ว ต่อไป ไปที่หน้าจอเหมือนเดิมครับ ไปหาที่เราโหลดมาเมื่อกี้ auto post ของเราที่เราแตกไฟล์เมื่อกี้ อยู่ในเอ่ย ตรงนี้ มาที่ macro ครับแล้ว ก๊อปตัวนี้ไปเลย auto fb copy มาตรงนี้ที่เดิมไฟล์เอกสาร ไปหา iMacro นี่เจอแล้ว iMacro แล้วก็ก๊อปวาง อันนี้ของผมคือมีตัวนี้ครับ ของผมวางอยู่แล้ว จากนั้นเราก็กาทิ้งไป เราไปเปิดเบราว์เซอร์ Firefox อันนี้ผมติดตั้งมาเมื่อกี้เรากดตรงนี้ ก็จะเจอนะครับ เราก็ ลองทดลองโพสต์ดูก็ได้ครับอันนี้ของผม กด A ไปโพสต์กัน มันก็จะขึ้นกลุ่มมาให้เรานะครับ อันนี้มันก็เป็น Data ของผมหมดเลยนะครับเพราะว่าผมได้เปลี่ยนแปลงไปเรียบร้อยแล้วคือ อันเก่าที่พี่เขาทำมาคือมันมีกลุ่มเก่าที่พี่มาร์คอัปเดต คือยังไงอะให้ใส่ราคาสินค้าแล้วก็มันเราไม่ใส่ราคาสินค้ามันเสียเวลาไป มันไม่ประหยัดเวลามันกินเวลาด้วยผมก็เลยมา ตัดไล่เอากลุ่มออกแล้วก็ใส่ Data ใหม่เข้าไป แล้วก็โพสต์ได้เลยครับ โอเคครับสำหรับวันนี้ก็ขอจบคลิปไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับอย่าลืมนะครับถ้าใครยังไม่อีกเรื่องนึงถ้าใครไม่เข้าใจดูคลิปไม่ทันก็มาตรงนี้ได้เลยแท็บตรงนี้ครับ วิธีใช้งานโปรแกรม auto post นะครับ แท็บนี้จะสอนทุกอย่างเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะคลิปมาลงไว้ตรงนี้ด้วยแล้วก็รูปด้วยเนี่ยสอนรูปเข้าใจแบบละเอียดยิบเลย ติดตั้งยังไง add ยังไง วิธีใช้งานยังไงดาวน์โหลดยังไง แตกไฟล์ยังไง โอเคครับสอนหมดครับสอนหมด ดูกันดีๆแล้วกันครับ มีโฆษณานะครับใครจะติดต่อโฆษณาครับเดือนละ100ครับ แล้วก็อันนี้คือผมลองไปโพสต์เล่นๆดูนะครับมีคนเข้ามาดูประมาณ 20,000 กว่าคลิกละ โอเคครับวันนี้ก็จบไว้แต่เพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ